สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้บอสสิมาพามาท่องคำคล้องจองคอควายครับ พร้อมแล้วไป ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปท่องกันเลย คอเอ๋ยคอควาย อย่ารอจนสาย จูงควายไปนา ควายชอบกินหญ้า ไถนาเก่งเอ้ย สำหรับคลิปนี้ Naphat ขอจบการท่องคำคล้องจองเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้บอสสิมาพามาท่องคำคล้องจองคอควายครับ พร้อมแล้วไป ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปท่องกันเลย คอเอ๋ยคอควาย อย่ารอจนสาย จูงควายไปนา ควายชอบกินหญ้า ไถนาเก่งเอ้ย สำหรับคลิปนี้ Naphat ขอจบการท่องคำคล้องจองเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย